ดวงของคุณจะมีโชคจากอะไร วันนี้อาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับแนวทางหาโชคสำหรับตัวคุณนะคะ ตัวคุณก็คือคุณที่ผ่านมาดูคลิปนี้นั่นแหละนะ ใครที่มีวาสนาต่อกันก็มักจะผ่านมาเห็นเองค่ะ ไม่ต้องเลือกไพ่หรอก ลองฟังดู แล้วลองไปทำดูว่าทำแล้วมีโชคจริงไหม ก่อนจะฟังกดหัวใจกดติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์พูดให้ฟังว่าดวงของคุณจะมีโชคจากเรื่องอะไร หาโชคจากไหนดี 4เลือก5ใบ นะคะ Oops Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้อู้10เหรียญ โชคใหญ่นะเนี่ย2ดาบ The Chariot แล้วก็8ดาบนะคะ อาจจะมีโชคจากอะไรก่อนนะคะอย่างแรกนะคะ Queen ก็คือผู้หญิงนะคะถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะ ให้เสี่ยงกับผู้หญิง หรือฝากผู้หญิงซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะนี่ผู้หญิงนะคะ ต้องเป็นผู้หญิงลักษณะผิวสองสี ไม่ขาวไม่ดำไม่อ้วนไม่ผอม ลักษณะสันทัดรูปร่างสันทัดนะคะ ต่อไปนะคะ10เหรียญบอกว่าเงินก้อนใหญ่เงินเยอะนะคะโชคใหญ่ก็ได้นะคะใครผ่านเป็นคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่จะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆนะคะเอาไว้ว่าถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะ ให้พิมพ์ด้วยนะคะว่าเป็นตัวคุณเองที่จะได้โชคใหญ่นะคะ ขอให้ได้ตามที่หวังเลยนะขอปู่ให้ได้นะ10เหรียญเนี่ยบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ จะได้อสังหาริมทรัพย์หรือได้โชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือโชคจากอสังหาริมทรัพย์ดังนั้นนะคะ เลขที่บ้านเลยค่ะ เลขที่บ้านที่อยู่อาศัยจะนำโชคลาภมาให้ บ้านเลขที่เท่าไหร่กันบ้างคะ เอาต่อไปนะ2ดาบบอกว่า อย่าลังเล2ดาบนี้เป็นคนโลเล เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาซื้อแล้วเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะไม่ได้จะไม่มีโชคห้ามเปลี่ยนห้ามลังเลนะ2ดาบบอกว่าห้ามลังเล สุดท้ายนะคะบอกว่าThe Chariot The Chariot คือไพ่เดินทาง ยานพาหนะค่ะ ให้ดูเลขยานพาหนะด้วยนะคะ ถ้าใครมีรถดูเลขรถ ใครไม่มีเลขไม่มีรถดูรถของคนที่บ้าน หรือยานพาหนะที่คุณเดินทางอาจารย์เคยมีนะ คนบอกว่าในวันที่หวยออกนะเขาขึ้นรถเมล์แล้วเขาดูตั๋วรถเมล์เลขอะไรถูกหวยเฉยเลย ซื้อตามนั้นเลย ก็คือเกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะคะ หรือถ้าซื้อลอตเตอรี่นะคะ ซื้อตรงร้านที่เขาอยู่ใกล้บริเวณที่เป็นทางสัญจรนะคะ ที่มีรถผ่านไปผ่านมานี้ถูกโฉลกนะคะ สุดท้ายแล้วไพ่8ดาบ8ดาบบอกว่าคุณมักจะมีการกังวลใจเรื่องเงินอยู่ช่วงนี้ มีเรื่องกังวลใจมีเรื่องเครียดเรื่องการเงินอยู่แล้วก็กำลังอึดอัดใจเรื่องการเงิน หรือคนอาจจะมีหนี้สินหรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวางแผนเรื่องการเงินใดๆก็ตามนะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าติดขัดเรื่องการเงินหรือว่ารอเงินอยู่แล้วยังไม่ได้หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือมีหนี้สินหรืออะไรก็ตามนะคะ ใครผ่านเมนคลิปนี้ขอให้คลี่คลายและมีโชคใหญ่ปลดหนี้ทุกคนขอให้โชคดีค่ะอย่าลืมกดแชร์นะคะ